สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐฐาธีรนุช พระเทพ กำลังศึกษาชั้นปริญญาตรีชั้นปีที่สอง สาขานวัตกรรมการจัดการการโรงแรมและการบริการค่ะ คณะบริหารศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี งานนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชานวัตกรรมการออกแบบอาหารไทยและอาหารท้องถิ่นค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอ ห้า อาหารไทย ในกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวานค่ะ เมนูแรกนะคะ ขอนำเสนอเป็นเมนูผักหวานค่ะ ส่วนผสมนะคะ มีผักหวาน สาม กรัม ไข่ไก่ สอง ฟอง น้ำมันหอย สอง ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนชาค่ะ น้ำปลา สอง ช้อนชา น้ำตาล สอง ช้อนชา กระเทียมสี่กลีบค่ะ แล้วก็น้ำมัน หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนวิธีทำนะคะ ขั้นตอนแรกให้นำผักหวานป่าเลือกใบอ่อนๆนะคะ และนำยอดมาเด็ดไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็สะเด็ดน้ำไว้ค่ะ วิธีที่สองนะคะ เจียวกระเทียมให้พอเหลือง ใส่ไก่สองฟอง ใส่ไข่ไก่สองฟองค่ะ ผัดเกือบสุก ใส่ผักหวานที่มีปรุงให้เรียบร้อยค่ะ ลงไปผัดด้วยไฟแรงนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นก็ขั้นตอนที่สามนะคะ ปิดไฟค่ะ แล้วก็ใส่จานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ค่ะ ต่อด้วยเมนูที่สองนะคะ ชื่อเมนูว่าล่าเตียงค่ะ ส่วนผสมจะมีกุ้งสับหยาบ สองร้อย กรัม ไข่เป็ด สาม ฟอง รากผักชี หนึ่ง ต้น กระเทียม สอง กลีบ พริกไทย สอง ช้อนชา เกลือ หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาล หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผักชีเด็ดใบ หนึ่ง ต้น พริกชี้ฟ้าแดงซอย หนึ่ง เม็ดค่ะ วิธีการทำขั้นตอนแรกนะคะ โขลกรากผักชี กระเทียมพริกไทยให้เข้ากันและพักไว้ค่ะ สองนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยใช้ไฟกลาง นำรากผักชี กระเทียมพริกไทยที่โขลกไว้มาผัดให้หอมค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลผัดให้เข้ากันและพักทิ้งไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ตอกไข่เป็ดสามฟอง ตีให้เข้ากันจากนั้นกรองผ่านกระชอนหนึ่งรอบค่ะ สี่นะคะ ตั้งกระทะเทฟลอน นำน้ำมันบางๆใช้ไฟอ่อนๆ นำมือจุ่มลงไปในไข่ที่ตีไว้ ค่อยๆโรยลงกระทะให้เป็นสาย ไขว้กันให้เป็นตาข่าย พอไข่สุกก็นำพักและทำไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะหมดค่ะ ห้านะคะ นำตาข่ายที่ทำไว้มาตัดกรอบตกแต่งให้สวยงามและใส่กุ้งตรงกลางค่ะ พับให้เป็นสี่เหลี่ยม หกนะคะ จัดเสิร์ฟด้วยการตกแต่งด้วยรากผักชี และพริกชี้ฟ้าแดงซอยพร้อมรับประทานค่ะ ต่อไปจะเป็นเมนูที่สามนะคะ มีชื่อว่าหลุ่มค่ะ ส่วนผสมจะมีเนื้อหมูสับละเอียดหนึ่งถ้วยตวง ถั่วลิสงหนึ่งส่วนสองถ้วยตวง หัวหอมใหญ่หั่นสี่เหลี่ยมเล็กๆหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ ผักชีเด็ดใบหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวง พริกชี้ฟ้าหั่นฝอยสองเม็ดค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกละเอียด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ไข่เป็ดหรือว่าเป็นไข่ไก่นะคะ หก ฟองค่ะ น้ำมันพืช หนึ่งส่วนสอง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ สอง ช้อนโต๊ะค่ะ วิธีการทำนะคะ นำกระทะมาใส่น้ำมันแล้วใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ จากนั้นนำหมูลงผัดให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนำถั่วลิสงมาใส่ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาเพื่อปรุงรส จากนั้นนำน้ำสะอาดใส่ลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลายให้เข้ากันค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็นำตัวไข่มาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยทอดไข่ให้เป็นใบ ทอดบางๆนะคะ ให้สีเนื้ออ่อนๆ จากนั้นนำใส่ตัวไส้นะคะมาใส่ลงในไข่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต่อด้วยเมนูที่สี่นะคะ มีชื่อว่าแกงคั่วส้มหมูป่าใส่ละกำค่ะ ส่วนผสมจะมีเนื้อหมูป่าติดหนัง หนึ่ง กิโล น้ำพริกแกงคั่ว หนึ่ง ขีด กะทิครึ่งโล ใบมะกรูด น้ำปลา สละเปรี้ยวๆหรือว่าเป็นละกำครึ่งกิโลก็ได้ค่ะ วิธีการทำนะคะ ผัดพริกแกงกับกะทินิดหน่อยให้หอมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่หมูป่าผัดจนสุก เติมน้ำกะทิที่เหลือไว้ คั่วหมูป่าจนสุกดีค่ะ สามนะคะ ใส่สละหรือละกำ ปรุงรสเค็มด้วยน้ำปลาให้กลมกล่อม มีแทรกเปรี้ยวจากละกำหรือสละค่ะ สี่ ปิดไฟยกลงโรยใบมะกรูดเสิร์ฟกับข้าวสวยหอมๆค่ะ ค่ะ และเมนูสุดท้ายนะคะ เมนูที่ห้าค่ะ มีชื่อว่ามัสมั่นค่ะ ส่วนผสมนะคะ มัสมั่น สามร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ เนื้อน่องลาย หนึ่งร้อยสิบ กรัม หอมใหญ่ สี่สิบ กรัม มันฝรั่งต้ม ห้าสิบ กรัม ถั่วลิสง สามสิบ กรัม ผงยี่หร่า หนึ่ง กรัมค่ะ ค่ะ วิธีการทำมัสมั่นเนื้อนะคะ ขั้นตอนแรกอุ่นน้ำแกงมัสมั่นให้เดือดค่ะ สองนะคะ ใส่เนื้อน่องลายลงไปค่ะ เคี่ยวตัวเนื้อให้สุกนะคะ ให้เนื้อดูดน้ำแกงดี สามนะคะ ใส่หอมใหญ่มันฝรั่งคนให้เข้ากัน สี่ ใส่ถั่วลิสงผงยี่หร่า คนให้เข้ากันสักพักพอถั่วนิ่มอ่อนตัวลงนะคะ หลังจากนั้นก็จัดจานพร้อมเสิร์ฟค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐฐาธีรนุช พระเทพ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ